เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวณัฏฐ์ชยา ก้อนสิน กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ เราคือใครในสิ่งแวดล้อมในวันนี้ค่ะ ธรรมชาติแวดล้อมของเราไม่ว่าจะเป็นแผ่นดิน ป่าไม้ แม่น้ำ ทะเล และอากาศ มิได้เป็นเพียงสิ่งสวยงามเท่านั้น หากแต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของเรา และการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมของเราไว้ให้ดีนี้ ก็เท่ากับเป็นการปกปักรักษาดูแลอนาคตไว้ให้ลูกหลานของเราด้วย พระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2521 สิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่อยู่รอบตัวมนุษย์ ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต เช่น ป่าไม้ ภูเขา ดิน น้ำ อากาศ ชุมชน สิ่งก่อสร้างต่างๆ มนุษย์เราดำรงชีวิตอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมมาเป็นเวลาช้านาน มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันอย่างใกล้ชิด จากอากาศที่เราหายใจ น้ำที่เราดื่ม และทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยประโยชน์ให้มนุษย์ได้รับปัจจัยสี่ ได้แก่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค และที่อยู่อาศัย แต่ในปัจจุบัน มนุษย์เริ่มมีความเจริญทางเทคโนโลยีมากขึ้น คิดแต่จะหาทางกอบโกยผลประโยชน์จากธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยวิธีการที่สะเพร่า โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมา แต่หารู้ไม่ว่าความเจริญของมนุษย์นั้นได้สร้างสิ่งที่เลวร้ายให้เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อม ที่ที่เคยเป็นต้นน้ำลำธารกลับกลายเป็นแห้งแล้ง ที่ที่เคยเต็มไปด้วยป่าไม้อุดมสมบูรณ์ สิ่งแวดล้อมสะอาดบริสุทธิ์ กลับกลายเป็นที่ที่ฆ่าชีวิตของผู้คน มนุษย์เปลี่ยนแปลงชุมชนชนบทเป็นชุมชนเมือง เปลี่ยนแปลงพื้นที่เกษตรกรรมเป็นอุตสาหกรรม ระเบิดภูเขาทำเหมือง ล่าสัตว์โดยขาดความพอดี ซึ่งจะนำไปสู่หายนะแห่งการสูญพันธุ์ น้ำเน่าเสียที่มีการปนเปื้อนสารเคมีทำให้สัตว์น้ำไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ รวมถึงมนุษย์ก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากน้ำได้เช่นกัน โลกของเราต้องเผชิญกับสภาพภูมิอากาศที่ย่ำแย่ ร้อนเกินไป หนาวเกินไป การเพิ่มของระดับน้ำทะเล อันเนื่องมาจากอุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้น การสูญพันธุ์ของเหล่าสรรพสัตว์และสิ่งมีชีวิตที่ใกล้เข้ามา ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นแทบทุกวันในทั่วทุกมุมโลก หรือแม้แต่การแพร่กระจายของเชื้อไวรัส ที่สามารถปลิดชีวิตของเหล่าผู้คนที่ทำตัวราวกับว่าอยู่ไม่เป็นบนโลกใบนี้ หรือนี่จะเป็นสัญญาณเตือนจากธรรมชาติที่มาเตือนมนุษย์ ผู้ที่เอาแต่กอบโกยผลประโยชน์ ผู้คนสมัยนี้ล้วนแต่อยู่ไม่เป็น ไม่มีความประนีประนอม ประคบประหงมดูแลสิ่งแวดล้อม ไม่มีความตระหนักว่าตัวเรานั้นเป็นเพียงผู้อยู่อาศัย ที่จะต้องเคารพและเกรงใจดูแลธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่อยู่คู่กับโลกใบนี้มานานกว่าเรามากโข เมื่อคนอยู่ไม่เป็น สิ่งแวดล้อมก็อยู่ไม่ได้ และเมื่อสิ่งแวดล้อมที่เปรียบเสมือนพลัง และบ่อเกิดแห่งสิ่งมีชีวิตไม่มีที่ให้อยู่ แล้วคนอย่างเราๆที่ต้องอาศัยสิ่งแวดล้อม จะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไร เมื่อเราอยู่ไม่เป็น ก็เท่ากับเรากำลังลบวันดูโลกของตัวเองลงทีละวัน เพราะถ้าสิ้นป่าไม้ ขาดสัตว์ป่า น้ำเน่าเหม็น ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆหดหาย ก็ยากที่มนุษย์จะดำรงชีวิตอยู่ได้โดยลำพัง แล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะ มนุษย์จึงเป็นกลไกสำคัญในการทำให้สิ่งแวดล้อมยืนยงต่อไปได้ เพราะเราคือผู้กำหนดอนาคตของสิ่งแวดล้อม จะดีกว่านี้หรือไม่ หากเราเปลี่ยนจากมันสมองที่เลอะเลอและสองมือที่เอาแต่บั่นทอนสิ่งแวดล้อม มาเป็นสมองและสองมือที่ร่วมกันปกปักรักษา ดูแลอนาคตของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกันลดขยะ ลดการใช้ถุงพลาสติก ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อให้สิ่งแวดล้อมที่ดีคงอยู่ถึงลูกถึงหลาน ก่อนที่จะสายเกินกว่าพวกเราจะแก้ไขได้อีกแล้ว